ล่าสุดครับนะความคืบหน้านะบริษัทโตโยต้าแก่นนครจำกัดนะครับก็ได้ทำการนะจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน เจ็ด คนอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับโครงการโตโยต้าแก่นนคร เซเว่น เอฟ เอ คัพ สองพันสิบห้า ในรอบคัดเลือกซึ่งก็ได้จัดแข่งขันไปแล้วนะครับสองโซนด้วยกันครับ
ครับ
การจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน เจ็ด คนอายุไม่เกิน สิบสอง ปีกับโครงการโตโยต้าแก่นนคร เซเว่น เอฟ เอ คัพ สองพันสิบห้า นะครับก็ได้จัดการแข่งขันในรอบคัดเลือกขึ้นในวันที่ หก และ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งในวันที่ หก มิถุนายนนะครับเป็นการแข่งขันในโซนศูนย์บริการมัญจาคีรีณวิทยาลัยเกษตรนะและก็เทคโนโลยีขอนแก่นอำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นซึ่งก็มีทีมที่ส่งเข้าร่วมในการแข่งขันในโซนนี้ทั้งหมด แปด ทีมด้วยกันครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้แก่หนึ่งเลยก็คือโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาบ้านไผ่ครับ
ครับ
สองครับโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยานะฮะ
อืม
สามโรงเรียนบ้านหนองตับเต่าครับสี่โรงเรียนโนนสายวิทยาสรรห้าโรงเรียนชุมชนบ้านหันมัญจาคีรีนะครับหกนะโรงเรียนบ้านทุ่งมนเจ็ดโรงเรียนบ้านหนองสะแบงศรีชุมพรนะครับ
ครับ
แล้วก็แปดโรงเรียนบ้านป่างิ้วหนองหีนะฮะโดยการจัดการแข่งขันนี้ก็ได้ทีมที่เป็นตัวแทนของโซนนี้สองทีมเออนะฮะ
อืม
ก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวสรุปได้นะฮะตัวแทนของสองทีมนี้ก็คือโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาบ้านไผ่และโรงเรียนบ้านทุ่งมนนะฮะซึ่งเป็นโรงเรียนจากอำเภอบ้านไผ่ทั้งสองทีมกันอีกด้วย
ครับ อื้อฮือ
แสดงว่าเยาวชนบ้านไผ่นี้ใช่ย่อยนะ
อาครับ
นะฮะเป็นตัวแทนของโซนทั้งสองทีมเลยทีเดียวนะเยาวชนบ้านไผ่เนี่ย
ครับ
ส่วนในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับก็เป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกทีมในโซนศูนย์บริการหนองเรือนะฮะซึ่งก็มีทีมที่ส่งเข้าร่วมในการแข่งขันในโซนนี้ทั้งหมด เจ็ด ทีมด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้แก่โรงเรียนชุมชนหนองเรือนะฮะสองเลยก็คือโรงเรียนบ้านเมงครับสามโรงเรียนบ้านนาว่านะฮะแล้วก็โรงเรียนโพตากวิทยานะครับห้าเลยก็คือโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคมนะฮะหกครับโรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยานะครับ
ครับ
เจ็ดโรงเรียนหนองกุงธนสารโสพลนะครับโดยจากการแข่งขันก็ได้ทีมที่เป็นตัวแทนของโซนนี้สองทีมซึ่งก็ได้แก่ทีมโรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยานะครับอำเภอภูเวียงนะ
ครับ
แล้วก็มีโรงเรียนโพตากวิทยาอำเภอหนองเรือนะใกล้ๆกันเลยนะ
อืมครับ
แสดงว่าเขาที่เจอกันบ่อยนะมีโอกาสได้ เรียกว่าอะไรฝึกฝีมือกันนะ
ครับ
ซึ่งแต่ละทีมนี้ก็ต้องบอกว่าได้รับการนะฮะเสริมทัพด้วยแท็กติกนะฮะ
ครับ
จากการอบรมสตาฟโค้ชนะครับ
ครับ
โดยโค้ชเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ฝึกสอนนะฮะเยาวชนทีมชาติไทยแล้วก็ยังเป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยอีกด้วย
อืม ใช่ครับ
นั่นก็คือโค้ช
อดุล รุ่งเรือง
อ่านะฮะที่เขาอบรมไปเมื่อช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
อา ครับ
อ่ะแล้วที่เหลือก็มีโซนสุดท้ายก็คือโซนสำนักงานใหญ่นะก็จะจัดการแข่งขันในวันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ ณ
ครับ
วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อืม
แล้วก็การแข่งขันในรอบสุดท้ายก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
นอกจากนี้นะฮะทีมข่าวก็จะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องกันอย่างแน่นอนนะฮะยังไงก็เชิญชวนนะครับไปร่วมชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับอีกหนึ่งฟุตบอลเยาวชนอของของขอนแก่นเรานะอายุไม่เกิน
อ่า
สิบสอง ปีกับโครงการนี้ด้วยกับ โตโยต้าแก่นนคร เซเว่น เอฟ
เอฟเอครับ
เอคัพ
อืม
สองพันสิบห้า ด้วยนั่นเอง
ครับผม ก็เนี่ยวันที่
โอ้
สิบสาม มิถุนายน ยี่สิบแปด มิถุนายน
อ่าโอ้โห
ใครว่างก็เชิญชวนได้นะครับ